Kuinka monta vielä? Mikä?
Ei tää varmaan tarvitse kolme
Kolme.
Niin.
Ei vähän palaa.
Joo. No toihan oli oikein.
Se se mitä on tuo
Tekstityksiä.
ทำใหม่หมดเลยนะ
Se on viisi.
<laughs> บอกว่าเหลืออีกสาม
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะว่า
ใส่ไม้แล้ว ไม้นี่
ตกคือตาย
อิ่มเบียร์ละ อิ่มไหมเนี่ย ลองเกต
Niin, niin.
เหนื่อยดินเนี่ยจะเอาไปใส่ จะเอาไปไว้ที่ไหน <laughs> เป็นปูนเลย
แล้วตกลงเลเวอร์กี่วะ
No sanotaan, kyllä nyt niitä oikein tässä valmistumaan.
ตกลงข้าไม่เจอไม่ดี
Se tekee hitaasti.
ทำนี่ใส่แบบนี้เดี๋ยว
Nimenomaan. Sitten kun ei tarvitsisi yhtään lohkeilla niin, tai niinku kaiverella, niin
Ei, tosiaan.
kaiverella vieläkin.
สามอัน สองสี่ สิบอัน
เหมือนทำใหม่หมดเลย มีการ นอน นอนไม่อิ่มหลายวัน เอาเบียร์มาล่ะ เอามาแล้ว
ก็หนีบอยู่นี่ไง ก็หนีบอยู่นี่ไง เปลี่ยนกัน ผัดกัน เอาให้เป๊ะแล้วคุณลุ้น พวกคุณลุ้นกล้อง
ซื้อมาใหม่หมด มันตรงไหมนั่นน่ะ บอกจะจะย้ายไม้ นี่ออกมาดูจะได้ย้ายไหม โอตาก็จะมาปล่อย
Ei me nyt tarvitse siellä tulee.
เมื่อฮามิน
Joskus sitten vielä.
อืม เขาเชื่อใจหมดเลย ผู้เบา
โอ้ก็ได้เยอะมากหลายแท้
แล้วนั่งดูแต่เขาเก็บเห็ดเนาะ
นั่งดูแต่เขาเก็บเห็ด
นี่เอาไปกินพี่ฝน
ฮะ
เห็ดถั่วไอเนี่ย
และ
ผัก
หรือกินกับส้มตำ
นี่ อันนี้ยังเยอะเลยนะคะ
Ei aina ei lisäksi ei ei ei.
นี่ เต็มเลย รอให้มันออกถั่ว ไม่รู้ว่ากล้องชัดไหม เช็ดก่อน เช็ดกล้องก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ามันชัดไหม มาดูหนุ่ม เหมือนทำใหม่เลย ไม่ได้ซ่อมแล้วทำใหม่ ทำใหม่หมดจอยกันหน่อยเนาะ พังรอบนี้ ไส้กรอกกลิ่นไส้กรอกสะอึก ดีนะข้าวเที่ยง พรุ่งนี้โอ้ my god ไม่งั้นตายเลย ข้าวเช้า ดูมันเน่าไอ้อะไรนะมันตายอ่ะ สงสัยได้ตัดทิ้ง
Mä oon ainakin hieno. Joo.
อ่ะคือฝนโดนนะ
Näin.
ลมลมมันก็แรงแค่ละ
Eikä mitään haittaa.
ว้าย โดนหนัง
เปียกมันก็แห้ง
<laughs>
ผมแฉะเชียว
Jaha. Aha, ottaa pois.
ช่างจำเป็นช่างใหญ่จ้ะ
เปียกแฉะแล้วผม เอาออกแล้วเหรอ
มีกา
Meillä on kilpailut
<laughs> ตดออกกล้องเลย
เปียกตอนเปียกเสียงเปียก เสียงเปียกแล้ว
มาร มารกา
เปียก ยืนเกะกะนะก็ เอ๊ะเขาเลิก
Anna
เดี๋ยวเจอ ไอตอนไม่ใช้อ่ะ
แฟนวินบอกว่าว่าอะไร ใครก็จะเข้ามามาขโมยไอ้แค่แผ่นเหล็กแค่เดียว
เหมือนคนแก่ <laughs> เหมือนคนแก่วิ่งมาบอกทั้งผัวทั้งเมียบอกว่า ไม่รู้ใครมาขโมยดอกไม้ฉัน แล้วก็นี่ไปดูไหน เดี๋ยวโทรไปบอกตำรวจ <laughs> ให้ตำรวจมาดู
จะไปนอนไม่ฉันจะไปนั่งเออฉันจะรอตำรวจติ
นั่ง นั่งรอตำรวจ เออแล้วแต่ไปแล้วนะให้ปะ
ดูอากาศเย็นลมแรงขนาดนี้ดูเหงื่อสองคน
ร้อน
รีบค่ะ เว้าเตียบ <laughs> ยันละยันละ
Neljä minuuttia.
พ่อใหญ่ไม่มีอะไรทำเหรอยืนดูอยู่เหนือป้ายละเก
ไหน
บ้านไปเกิด ฝั่งนู้น
เออ
เมื่อวานมีเวลาแต่จะไม่รู้ไปช้าอะไรกันนะมัวแต่ยืนแบบ <laughs> เมามอยกันทำอะไรกันไม่รู้เมื่อวานไม่เห็นทำหาเลย
เออ
วันนี้แป๊บ
วัดนู่นวัดนี่
วันนี้แป๊บเดียว ไปเร็ว
ได้ อืม ให้จะใส่อันนี้ได้ก็ เดี๋ยวจะช่วยแกยกไม้อันนั้นมา ใส่
กระดานอ่ะนะ
อืม
ไอ้ก่อนที่จะยกเลยทาทาสีให้เสร็จก็เหลือกี่แผ่นวะ
โอ้ไว้นั่นแหละเดี๋ยวหนูทา
เหลือกี่แผ่นนะ
เหลือไม่เยอะ
สองสี่ เจ็ด สิบสองแผ่น
สิบสองเหรอ
เหลืออีกสิบสองแผ่น
โอ้โหแค่นั้นแหละ ทา เดี๋ยวเสร็จ
กว่าจะได้มีอะไรเสร็จโอ้ขาจะรีพอดี มาตรฐาน
นั่งกินถั่ว แต่นี่เขาก็ตัดโอเมนะ ไปนะ ที่จริงมีโอเมนะตรงเนี้ย เขาทำรั้วใหม่เขาตัดออกหมดเลย
อืม อันนี้ก็จะมาต้อมเสียจะตบหัวเลยขึ้นมาเลย
เข้าไปในข้างใน
แฟนพี่บอกอยู่ ระวังเด้อยกอีกเหรอ
เออมิกะ ซูมก่อน ว้าว <laughs> เออ ทำระเบียงบ้านนะคะนี่ เห็นไหม ต่อเพิ่มมา ถึงด้านนี้เลย ซ่อม ทำใหม่หมดเลย <laughs>
โอเคครับมาให้กำลังใจ
ชาชาชา ที่ทำงานให้ไอ้นี่มันเป็นกระเป๋า สีเขียวเลย ชาชาชาเลยทีนี้
โมนิก้าพาโมนิก้าไปดูจนเป็นลม ร้อนคนเยอะเกิน
คนเยอะไหม
ฮะ
คนเยอะไหม
คุยในไลฟ์ก็คือ
ไม่ คนเยอะไหมที่ไปดูคอนเสิร์ตอะ
โอ้โหเยอะมาก บอกเลยไม่มีที่จะยืนอ่ะ โมนิก้าจนเป็นลมอ่ะคิดดูเถอะ
ร้อนด้วยเนาะ
ร้อนอ่ะ ขนาดพี่ขึ้นไปดูในร้านซูชิที่พี่ทำนะ เยอะมาก ไม่เคยเห็นโลพยาเยอะขนาดนี้ เหมือนแบบ ซูเปอร์สตาร์แบบยิ่งกว่าเทเลทูบี้อ่ะ เยอะแบบไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้
เอามีแค่ตันนี่มาคนเดียวใช่ไหม
อืม
อืม
มาไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงแถม late อีกนะคะ
อืม
เพื่อหาดี
Kaksituhatta ei sillä ole väliä se
ดังเพลงเดียวอะ
<laughs>
ได้ออกงานเต็มเลยเหมือนบ้านเรานั่นแหละ
มาที่จริงต้องมาทุ่มครึ่งล่อมาสองทุ่มครึ่ง กว่าจะได้ดู แล้วร้องเพลงสุดท้ายด้วยนะไอ้ชาชาชาเนี่ยยืนรอจนเหงือกแห้งเลย
ชาชาชา ก็เพลงดังเพลงเดียวเปิดสุดท้าย
Ei maito
สวัสดียี่สิบเก้าล้านคน ยี่สิบเก้าล้าน
เก้าล้านคน
ยี่สิบเก้าล้านคนค่ะ หมดแล้ว ไม่ใช่ดื่มไปปวดเหมือนเมื่อวานอีกนะ โอ้โห
ไม่ใช่หรอกเมื่อวานนี่มันเป็นวันเสาร์แล้วทำงานเลิกกะค่ำมาด้วยมั้ง
สามสิบล้านคน เข้ามาดู
ดูผู้ชายนะคะผู้ชายทำงาน
ดูผู้ชาย ดูผู้ชายทำงานจ้า
ผู้ชายทำงาน ดูค่ะ
บ่าว ช่วยกันทำงาน เหลืออีกสองแผ่น อันนี้เสร็จแล้ว
ต้องเอาทุกตารางนิ้วแล้วนะ
ต้องเป๊ะ เป๊ะ ทุกระเบียบนิ้ว
ละเอียดมากละเอียดแน่
พี่ฝนไปช่วยจับแล้ว
งอเหมือนโรสลี
สะอึกมากลิ่นไส้กรอก
Se noin
ตีลังกา กะ
Neljä
แน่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 เอ้ย
กดกด
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเดี๋ยวตีลังกา
Eilen kai Hori on noin paljon vaikka.
<laughs> ตีลังกามานี่ หัวแตกเลยทีนี้
เอา อันนี้สองคนนี่นั่งดื่มอันนู้นเมาแทน
<laughs> แม่
ขายกไม่ขึ้นแล้ว ขาฟัน
เมื่อยแล้ว
เมื่อย เมื่อยแล้ว
พี่ไม่จับ ไม่ตีลังกาไปนู่น
เออจริง ขาตกหลุม
มีแกหกล้มเข้ามาดูสามสิบห้าล้านเลย
Riittää hakkuun.
มีกาไม่น่าจะเอาชินากาตู
จะได้วิ่งเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลกันได้บอก
หัวแตกอีกนะ เหมือนยูฮานุดเอ้ยไม่ใช่ยูฮานุดหรือเปล่า
จะไปเฮลซิงกิเหรอ
ตอนนั้นที่หัวแตกอ่ะ
นี่ก็เปียก
เหงื่อแตก
Mitä?
มาเตี้ยเลย
อันนี้เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นน่ะ
อืมเขาเก็บทิ้งไปหมดแล้ว
เอาเหรอ เอาไหมสปอนเซอร์ไหมกะ
ก็นั่นไงเขาดื่ม อะไรเอเนจีนะ
ไม่เผื่อเอา ไทยสปอนเซอร์
Neljä. Yksi.
กี่โมงแล้ววะ ให้ดูอัปเดตนะคะนี่
Neljä. Neljä.
นี่นะคะ ทำทำ
Neljä.
ทำมาถึงนี่เลย
Muista.
เมื่อเช้าหาเหล็กไอ้นั้นกว่าจะเจอนั่นน่ะ
อ้าว
Ei muista enää mitä oli. Mikä.
อืม
Ei luota enää itseään. Ei luota enää. Ei niin. Ehkä hän menee tiedä.
ปวดตด
Neljä, neljä, ysi, viisi, neljä, ysi.
Otas uusi mitta se roikkuu äsken tuossa, mä otan tuonne yläriviin.
ไม่เหลือดี
Neljä, neljä, ysi puoli. Eli neljä, neljä, ysi, neljä, neljä, ysi pilkku kaksi.
อะไรนะ
หัวสมองเริ่มสับสนกันแล้วบัดนี้
Neljä, neljä. Neljä, neljä, ysi.
ดบดบดบ ขาไป
ไปแล้วเด้อ